นี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเส้นลายมือเส้นหนึ่งนะครับที่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนจะต้องมีเส้นนี้นะครับซึ่งมันจะให้คุณกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนะฮะแล้วมันเป็นเส้นอะไรเส้นแบบไหนเดี๋ยววันนี้ทุกคนก็จะได้รู้นะครับ สวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่านนะครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงเรื่องเส้นลายมืออีกเส้นหนึ่งนะครับที่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนจะต้องมีนะครับแล้วมันจะส่งผลให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่มีและมีเส้นเนี้ยทำอะไรแล้วสำลิดผลแล้วมันจะสำลิดผลในด้านไหนเดี๋ยวก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดและกดแชร์อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเพื่อผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตาลายมือหรือเคล็ดลับต่างๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผมกราบขอบคุณล่วงหน้าที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับเพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปถ้ากลับมาได้ร่วมสร้างบารมีสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีที่อำเภอห้วยกระเจาตรงข้ามวัดทิพย์สุคนธารามกับผมโดยที่ไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องบริจาคแล้วได้รับประโยชน์จากคลิปได้ชมคลิปได้ประโยชน์ได้นำไปปรับใช้แถมได้บุญบารมีในการสร้างอุทยานด้วยการสร้างอุทยานเนี่ยเป็นแดนเทพแดนธรรมในอนาคตเป็นพุทธสถานในอนาคตดังนั้นเวลาผมตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์อะไรต่างๆคนที่รับชมคลิปหรือคนที่กดตามคลิปติดตามคลิปก็ได้บุญกุศลบารมีครั้งนี้ด้วยคุณจะไปแชร์ให้เพื่อนญาติพี่น้องคุณได้ชมได้รับชมถ้ากลับว่าเขาก็ได้เติมบุญเพียงรับชมคลิปก็ได้เติมบุญเพราะรายได้จาก YouTube นำไปทยอยสร้างแม้มันจะเป็นเงินเล็กน้อยมากแต่ละเดือนแต่ว่ามันก็ทยอยสร้างไปเรื่อยๆในอนาคตสักวันก็สำเร็จดังนั้นทุกคนที่ร่วมสร้างก็ได้บารมีโดยที่ไม่ต้องโอนเงินมาเลยแล้วก็ขออนุญาตขายของแป๊บเดียวนะครับก็นี้เทียนหอมชานเดลจากไข่ถั่วเหลืองผมผลิตเองเป็นสินค้าของผมเองนะผมต้มเองทำเองทุกอย่างใส่น้ำมันเสกหลวงผงไปด้วยแล้วก็เป็นเทียนหอมที่ มีความหอมละมุนและตอนนี้แถมจี้สาริกาคู่เรียกทรัพย์เอาไว้ทำไมเพื่อเวลาไว้อธิษฐานขอพรต่างๆให้เราสำลิดผลแล้วก็ จุดถวายเทพถวายพระต่างๆหรือปรับฮวงจุ้ยให้ความหอมที่มีน้ำมันเสกหลวงผงเนี่ยกระจายฟุ้งทั่วบ้านทำให้มีแต่สิ่งมงคลในบ้านนะครับตอนนี้ผมพิเศษให้คือผมแถมผงหอมพุทธคุณให้ผงหอมเนี่ยเป็นผงที่จะทำวัตถุมงคลแต่ผมมาแจกให้ฟรีเพื่อทุกคนเอาไว้ทำอะไร 1 เอาไว้ใส่ในกระถางธูปเพื่อเวลาจุดธูปไหว้พระให้สิ่งคำอธิษฐานสำลิดผลเร็วขึ้น 2 เอาไว้ผสมน้ำเอาไว้อาบหรือเอาไว้พรมสินค้าพรมของพรมบ้านเพื่อจะเป็นสิริมงคลเป็นเมตตามหานิยมหรือขับไล่สิ่งไม่ดีมนต์ดำต่างๆแล้วอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเทียนหอมชาญเป็นเทียนหอมเกรดพรีเมียมที่ผมใส่น้ำมันเสกลมหงด้วยแล้วก็ใส่น้ำหอมเกรดพรีเมียมเคาน์เตอร์5นะครับซึ่งหอมหวานหอมหวานแบบ หวานจริงๆนะครับแล้วก็มันอยู่ในชุดนี้ก็คือมีตะกรุดนิลเสกนิลแท้นะครับทำพิธีเสกหลายที่และเสกในถ้ำพญานาคด้วยเอาไว้พกติดตัวเพื่อ ป้องกันแล้วก็เป็นเมตตามหานิยมใครคิดร้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแผ่นทองพระพิฆเนศเอาไว้ใส่กระเป๋าเงินหรือที่เก็บเงินเพื่อให้เงินไหลนองทองไหลมานะครับแล้วก็ได้ผงหอม พุทธคุณเหมือนกันแต่ผงหอมในชุดนี้จะใส่ผงทองเสกไปด้วยชุดหนึ่ง450 บาทส่งฟรีคุ้มค่าสุดๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเส้นลายมือที่ผมบอกเนี่ยคนที่มีกาบากลางฝ่ามือทุกคนจะต้องมีแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นลายมือกันนะฮะว่าเส้นที่ผมบอกเนี่ยเป็นเรียกว่าเส้นสัมฤทธิ์ผลของเราเนี่ยมันเป็นเส้นยังไงนะฮะผมก็วาดไว้เลยนะครับคือ เราดูจาก เส้นชีวิตของเรานะฮะก็เรียกเส้นแตกแขนงจากเส้นชีวิตนะครับถ้าเส้นแตกแขนงจากเส้นชีวิตแล้วมีเส้นพุ่งออกไปเนี่ยจะเป็นสั้นหรือยาวเนี่ยถือว่าเป็นเส้นสัมฤทธิ์ผลเหมือนกันแต่จะเด่นในด้านไหนคนทุกคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรจะมีเส้นพวกนี้เสริมเข้าไปด้วยถือว่าจะเป็นเส้นที่ดีนะครับคือง่ายๆว่าเรียกว่าเป็นเส้นที่ ส่งคุณประโยชน์ ส่งผลคุณประโยชน์กับเจ้าของมือมากนะครับเป็นเส้นที่ทำแสดงถึงความกระตือรือร้นหรือความทะเยอทะยานหรือทำอะไรแล้วเนี่ยมันจะสำลิดผลแต่จะให้ผลมากผลน้อย มันต่างกันเรามาดูเส้นแรกก่อนคือถ้าเรามีเส้นที่จากเส้นชีวิตเนี่ยแล้วตรงเนี้ยพุ่งไปยังเนินพฤหัสคือไปหยุดอยู่แถวๆระหว่างนิ้วชี้ชี้หรือนิ้วกลางหรือบริเวณนิ้วชี้หรือบริเวณระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ย คนที่มีเส้น แตกแขนงพุ่งไปจากเส้นชีวิตตรงเนี้ยหมายถึงว่าคนผู้นี้ ทำอะไรเนี่ยจะได้รับความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ทั้งชีวิตในเรื่องการงานแล้วทั้งชีวิตคู่คือคุณมีคู่แล้วเนี่ยคุณจะมีคู่อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับหรือว่า คุณอาจจะได้รับความสำเร็จในด้านการศึกษาเล่าเรียนความรุ่งโรจน์ทางการงานอย่างดียิ่งเลยแล้วยิ่งถ้าแบบมีเส้นพฤหัสเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่มีเส้นตรงนี้นะไม่มีเส้นอะไรมาตัดมาอะไรอย่างนี้นะหมายถึงว่าคุณเนี่ย จะได้รับผลดีแน่นอนไม่มีอุปสรรคแต่ถ้ามีเส้นมาตัดนั้นอีกเรื่องนึงนะอาจจะเป็นช่วงอุปสรรคอะไรเงี้ยแล้วถ้ามีเส้นที่ออกจากเริ่มต้นจากเส้นชีวิตนะ พุ่งไปยังอยู่ระหว่างเนินเสา เป็นตรงเนินเสานะอยู่ใกล้ๆระหว่างนิ้วชี้หรือไอ้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะ เรียกเส้นนี้นะพุ่งขึ้นไปนะจากเส้นชีวิตนะคือเป็นเส้นที่ชัดอะเห็นชัดงี้ดีกว่า หมายถึงว่า คุณจะได้รับความสำเร็จในด้านธุรกิจ การงาน แบบพวกที่ดินมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเงินทองมีฐานะมั่นคงมีหน้าที่การงานดีไม่ว่าจะทำงานการเมืองการค้าธุรกิจการค้าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างดีเลยถ้ามีเส้นตรงนี้นะพุ่งไปยังนิ้วกลางนี่นะไปที่เนินเสานะถือว่าดีมากๆแล้วถ้าเกิดบางคนเริ่มจากเส้นชีวิตตรงนี้นะตรงไหนก็ได้แต่มีตรงนี้แล้วเส้นมันพุ่งไปอยู่ระหว่างนิ้วนางกับนิ้วก้อย ตรงเนินอาทิตย์หมายถึงว่า คนพวกนี้ จะเป็นคนที่มั่งมีสีสุขมีเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็เมื่อถึงเวลาพออายุมากขึ้นเนี่ยบารมีถึงบุญวาสนาถึงก็จะมั่งมีเงินทองมั่งมีสุขอะไรเนี้ยนะแล้วก็ ต้องดูด้วยว่าคุณเป็นคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียงพอยิ่งถ้าช่วงเวลาชีวิตอยู่ตรงไหนเนี่ยสมมติอยู่ช่วงเนี้ยประมาณ กลางๆคนไปทางปลายคนเนี่ย จะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีเงินมีทองที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ นึกออกไหมฮะโดยที่คุณจะมั่งมีสบายอย่างนี้ดีกว่าแล้วถ้ามี เส้นตรงนี้สำลิดผลเนี่ยพุ่งไปยังเนินพุธหรือไปทางใกล้ๆใต้นิ้วก้อยเนี่ย หมายถึงว่า คุณจะมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับด้านภาษาวิทยาศาสตร์ศึกษาศาสตร์หรือธุรกิจการงานการเงินธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยหรือประกอบธุรกิจประชาสัมพันธ์ธุรกิจประกันภัยต่างๆหรือแม้แต่ในเรื่อง การแพทย์ต่างๆก็ทำได้คือเกี่ยวกับทางวิชาการต่างๆสามารถจะทำได้หมดเลยถ้ามีเส้นตรงนี้มุ่งไปทางนี้นะมุ่งไปทางนิ้วเนินพุทธนะแต่ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่มีต่อให้ไม่มีเส้นพุ่งไปยาวๆอย่างนี้แต่มีเส้นเล็กๆขึ้นไป อย่างนี้ ก็ถือว่าส่งผลดี กับดวงชะตาคุณเหมือนกัน หมายถึงอะไรสิ่งที่คุณตั้งใจคุณทำอะไรคุณจะสำลิดผล แต่คุณต้องใช้ความพยายามอดทนแต่ผลมันสำลิดผลแน่นอน แล้วถ้าเกิดคนที่มีเส้นชีวิตตรงนี้นะ โค้งไปนะจนถึงสร้อยข้อมือนี่นะไปถึงแบบว่าถึงสร้อยเส้นสร้อยข้อมือเลยนะหมายถึงว่าคนผู้นี้เป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง ไม่ย่อท้อ เป็นคนที่อดทน แล้วเป็นคนที่มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ นี่นะมีโอกาสที่เดินทางไปต่างประเทศนะบอกให้รู้คือง่ายๆว่าเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนไม่ยอมแพ้อย่างนี้ดีกว่า แล้วถ้าบางคนเนี่ยเหมือนกับว่า มีเส้นตรงเนี้ยนะเรียกเส้นพลูโตเล็กๆนะมาปลายแหลมขึ้นมาแตะกับเส้นชีวิตนะ คือดวงคุณน่ะมีโอกาสดิ้นรนแล้วได้ทำงานต่างประเทศอ่ะ อย่างนี้ดีกว่า ดังนั้น เส้นนี้จะสั้นจะยาว ถือว่าเป็นเส้นที่ดีให้คุณกับเจ้าของมือ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะฮะว่า คนที่มีเส้นลายมือแบบนี้ และมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยคุณจะได้รับสำลิดผลในเรื่องอะไรเพื่อจะเป็นกำลังใจนะครับหลายๆคนก็บอกว่าทำไมผมมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วก็เรื่องราวที่ผมเล่าเนี่ยไม่เคยได้ยินจากที่ไหนเลยแต่ทำไมก็ตรงมันก็แปลกดีอะไรเงี้ยดังนั้นผมจะบอกอย่างนี้นะฮะว่าสิ่งเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าเนี่ย คุณก็ ถ้ามันตรงคุณก็ลองไปปฏิบัติดูลองไป ปรับใช้กับชีวิตคุณดู มันถึงเวลามันก็ ผมก็มาเล่าให้ฟัง ทุกอย่างถามว่าเป็นความลับสวรรค์ไหมก็คืออาจจะเป็นความลับสวรรค์เพราะว่าไม่มีใครบอกแต่พอมีคนบอกมันก็ไม่เป็นความลับแล้วและถามว่าอยู่ดีๆผมคงมาเล่าไม่ได้ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาต่างๆเขาไม่ดลใจให้มาเล่าหรือไม่มาช่วยอุปถัมภ์ทำให้ผมมาเล่าได้มันก็ไม่มีทางที่จะเล่าได้มันก็เป็นความลับต่อไปแต่การที่ผมมาเล่าได้ก็แปลว่าเป็นความลับแต่เมื่อมาเล่ามันก็ไม่เป็นความลับแล้วนึกออกไหมฮะเมื่อไม่เป็นความลับมันก็ไม่มีอะไรแปลกดังนั้นการที่ผมนำเรื่องนี้มาเล่าทำให้คนเนี่ยที่มีกากบาทกับฝ่ามือหลายคนเข้าใจที่มาตัวเองเข้าใจสาเหตุเข้าใจเป้าหมายมันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตและช่วยกันสร้างบารมีช่วยกันบำรุงพระศาสนาช่วยกันต่อสู้อุปสรรคที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์โลกทั้งหลายตอนนี้มันเป็นช่วงกลียุคนะครับเป็นช่วงที่นรกมันเปิดสัตว์นรกที่ถึงคราวที่จะเกิดเป็นมนุษย์ก็ขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์เยอะแยะดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออาจจะต้องอดทนและต่อสู้กับมารทั้งหลายโดยการที่คุณจะต้องทานศีลภาวนาทำให้สม่ำเสมอแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่าไปโอดควรโวยวายอะไรด่าทออะไร ปล่อยไป เราตั้งหน้าตั้งตาทำของเราไปเราเกิดมาเวลาในโลกมนุษย์มันน้อยเรามีเวลาสร้างบุญบารมีไม่ถึง100 ปีดังนั้นใครจะทำไม่ดียังไงก็ช่างมันถ้าตัวเราลำบากเราถือว่าเราก็ยังมีกรรมเก่าอยู่เราก็ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรก็แค่นั้นแล้วเราก็ต่อสู้คนคุณเคยเห็นเถ้าแก่น้อยไหมฮะ หรือแม้แต่พวกเศรษฐีใหญ่ๆ เขาไม่ได้อยู่ดีเขารวยนะคุณเห็นตอนที่กว่าเขาจะสร้างเถ้าแก่น้อยกว่าเขาสร้างสาหร่ายเขาอดทนขนาดไหนเขาลำบากขนาดไหนเขาลุยขนาดไหนพ่อแม่เป็นหนี้ทั้งเท่าไหร่จะหนีหนี้กันอยู่แล้ว เรายังไม่ได้ทุกข์เท่าครึ่งของเขาเลยแต่เขาก็ต่อสู้เขาก็พยายามเขามีความตั้งใจ ดูอย่างบางคนอย่างสตีฟ จ็อบส์เงี้ยอย่างบิลเกตอย่างเงี้ยหรืออย่างกับจะคนที่เป็น ผู้พันแซนเดอร์ KFC เห็นไหม อายุแก่และเกษียณละแต่สุดท้ายเขามาสร้างธุรกิจโด่งดังทั่วโลกคนรวยๆทั้งหลายที่เขาอดทนเขาลำบากกว่าเราเยอะแยะแต่เขามีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะต้องสำเร็จ เขาจะต้องชนะเขาจะต้องรวยเขาถึงสำเร็จแต่คนที่ชอบบ่นว่าตัวเองลำบากจนตัวเองไปไหนไม่รอดสู้ไม่ได้เราแพ้แล้วอย่างนี้ มันก็แพ้ตั้งแต่ต้นแล้วดังนั้นเนี่ยอย่างน้องเทนนิสเห็นไหมฮะครั้งปีที่ก่อน4โอลิมปิกครั้งที่แล้วเขาก็ ไม่สำเร็จเขาก็พยายามซ้อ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 มไม่ยอมแพ้ ปีนี้เขาก็สำเร็จ ความสำเร็จอ่ะมันไม่ชอบคนขี้เกียจมันไม่ชอบคนที่ไม่พยายามอยู่แล้วครับความสำเร็จมันชอบคนที่มุ่งมั่นกัดไม่ปล่อยดังนั้นวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปแล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดนะครับขอบพระคุณครับ